ใครอยากสนับสนุนค่าชากาแฟ donate ผ่านทาง True Money Wallet 0910105266 ขอบคุณครับ เวลคัมทูNovel ตอนที่ 162 ควบคุมเมืองเซียนตำหนักสวรรค์สูงสุด ขณะที่หนิงฝานกำลังตั้งใจฝึกฝนญาณเมืองเซียนภายในตำหนักใหญ่อยู่นั้น ภายในเมืองเซียนโบราณก็เต็มไปด้วยเสียงดังเซ็งแซ่ เหล่าผู้ฝึกยุทธนับไม่ถ้วนต่างส่งเสียงโห่ร้อง บ้างหัวเราะอย่างบ้าคลั่งด้วยความตื่นเต้น และออกตามหาสมบัติเซียนไปทั่วทุกมุมในเมืองเซียนโบราณ เพียงว่าสมบัติเซียนในเมืองแห่งนี้ ส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้ในเรือนศาลาตำหนักรวมถึงหอคอยต่างๆ และที่สำคัญสถานที่เหล่านั้นก็ไม่มีข้อยกเว้น ล้วนมีข้อห้ามที่แข็งแกร่งคอยปกปักของภายในไว้อยู่ สำหรับเหล่าเทพยุทธธรรมดาธรรมดานี่ย่อมเป็นเรื่องยากมากที่จะสามารถเปิดเข้าไปได้ มียอดฝีมือมากมายที่พยายามเข้าไป แต่ถูกข้อห้ามสะท้อนกลับจนตาย หากเปรียบเทียบกับผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นเจ็ดสำนักที่นำโดยสำนักเซียนยุทธนั้นมีระเบียบวินัยมากกว่า และแน่นอนว่าการร่วมมือกันก็เป็นไปอย่างราบรื่น มีกึ่งเซียนเป็นผู้คอยเปิดทางให้ และมีเทพสูงสุดคอยช่วยอยู่ข้างๆ กองกำลังใหญ่ทั้งเจ็ดทำลายข้อห้ามของตำหนักรวมถึงหอต่างๆมากมายและรีบเก็บสมบัติเซียนภายในนั้นอย่างรวดเร็ว เคล็ดวิชาฝึกฝนเม็ดยาสุดยอดพลังและอื่นๆอีกมากมายก่ายกอง อย่างไรก็ตามเมืองเซียนโบราณนั้นใหญ่โตเป็นอย่างมาก จึงมีตำหนักและหอคอยนับไม่ถ้วนที่ไม่สามารถเข้าไปได้สำเร็จ แม้สำนักใหญ่ทั้งเจ็ดจะสามารถเก็บสมบัติเซียนได้อย่างรวดเร็ว แต่หากจะพูดถึงเมืองเซียนทั้งหมดนี้ก็ยังคงเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวเดียวเท่านั้น อีกทั้งเมืองเซียนโบราณจะปรากฏอยู่เพียงแค่7วันเท่านั้น ทั้งเจ็ดกองกำลังใหญ่จึงต้องเร่งค้นหาสมบัติเซียน เพียงชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปถึง6วันพรึบในวันนี้เองภายในตำหนักใหญ่แว่วเสียงโห่ร้องที่ดังกึกก้องผ่านหู ญาณเมืองเซียนก็ถูกหนิงฝานฝึกฝนจนเสร็จสิ้นแล้ว หืม แปลกมาก ด้วยการฝึกฝนญาณเมืองเซียนชายหนุ่มรับรู้ได้ถึงบางอย่างในทันที เขาในเวลานี้ดูเหมือนจะสามารถควบคุมได้ทั้งเมืองเซียนโบราณ มีหนำซ้ำเขายังสามารถทำลายกฎข้อห้ามทั้งหมดในเมืองแห่งนี้ได้ด้วยเพียงหนึ่งความคิด และด้วยความคิดเดียวเขาสามารถไปได้ทุกที่ภายในเมืองนี้ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนเมืองเซียนโบราณตรงหน้าให้กลายเป็นสิ่งของบนมือก็ได้ พูดในอีกทางหนึ่งก็คือเมืองเซียนโบราณแห่งนี้มีหนิงฝานเพียงคนเดียวที่ไม่มีผู้ใดเทียบได้ หือในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ถึงเวลาสนุกแล้วสิ สายตาของชายหนุ่มพลันเปล่งประกาย เขายังไม่ลืมเรื่องที่สำนักเซียนยุทธและสำนักเซียนวิถีสวรรค์พุ่งเป้ามาที่เขา นับจากนี้ด้วยความต้องการของเขาเขาสามารถใช้ญาณเมืองเซียนลอบสอดส่องการเคลื่อนไหวของสำนักเซียนยุทธและสำนักเซียนวิถีสวรรค์ได้ เจ็ดสำนักใหญ่ต่างก็อยู่ภายในเมืองเซียน ดูแล้วคงจะพยายามช่วยกันทำลายตำหนักหลักของเมืองเซียน ตำหนักสวรรค์สูงสุด เป็นเช่นนี้นี่เองภายในตำหนักสวรรค์สูงสุดต้องมีสมบัติเซียนของจริงอยู่แน่ หือต้องการนำเอาสมบัติเซียนไปถามข้าก่อนหรือยัง ด้วยความคิดเดียวของหนิงฝานก็สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของกองกำลังใหญ่ทั้งเจ็ดได้ หลังจากยิ้มออกมาอย่างเย็นชาแล้ว ชายหนุ่มก็ให้คนของสำนักเซียนกระบี่ที่อยู่ภายนอกตำหนักใหญ่เข้ามาข้างใน ไม่ต้องต่อต้านข้าจะพาพวกเจ้าไปยังที่แห่งหนึ่ง หลังจากพูดจบหนิงฝานก็โบกมือขึ้นในอากาศทันที แล้วผู้คนก็หายไปจนหมดก่อนจะมาปรากฏตัวภายในตำหนักสวรรค์สูงสุด อะ สมบัติเซียน เหล่าผู้คนแห่งสำนักเซียนกระบี่ที่เพิ่งมาถึงยังตำหนักสวรรค์สูงสุดต่างส่งเสียงร้องด้วยความตกใจในทันที จุลภาค ในตอนนี้ภายนอกตำหนักสวรรค์สูงสุดล้วนเต็มไปด้วยเหล่าผู้ฝึกยุทธ นอกจากสำนักใหญ่ทั้งเจ็ดที่นำโดยสำนักเซียนยุทธแล้วนั้น ก็ยังมีเหล่าผู้ฝึกยุทธกองกำลังชั้นที่2ชั้นที่3และผู้ฝึกยุทธไร้สำนักกว่าอีกหมื่นคน ทุกๆคนกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะเข้าไปในตำหนักสวรรค์สูงสุด ตำหนักสวรรค์สูงสุดนั้นใหญ่โตโออายิ่ง ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยอักขระข้อห้ามมากมายและแสงแห่งเซียน แทบจะไม่ต้องปกปิดก็รู้ได้เลยว่าภายในตำหนักใหญ่นี้มีสมบัติเซียนของจริงอยู่ ทุกท่านที่แห่งนี้คือตำหนักสวรรค์สูงสุดที่เหล่าบรรพบุรุษของทั้ง8สำนักเคยพูดเอาไว้ ในเวลานี้ดวงตาของเหล่าเทพยุทธ์แห่งสำนักเซียนกระบี่ต่างเปล่งประกาย สีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและโลภจนไม่สามารถควบคุมเอาไว้ได้ สายตาของเจ้าสำนักปีศาจโบราณเจ้าสำนักโลกใต้พิภพเจ้าสำนักยานเซียนและเหล่ากึ่งเซียนผู้แข็งแกร่งต่างเหมือนกัน เพราะบรรพบุรุษของทั้ง8สำนักเคยกล่าวเอาไว้ว่าตำหนักสวรรค์สูงสุดคือตำหนักหลักของเมืองเซียนโบราณภายในนั้นเก็บรักษาสมบัติเซียนของจริงเอาไว้ เพียงแต่ว่าข้อห้ามของตำหนักสวรรค์สูงสุดนี้กล้าแก่ลงอย่างหาที่เปรียบมิได้ มีเพียงวันสุดท้ายที่เมืองเซียนปรากฏเท่านั้นพลังจึงจะอ่อนแอลง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทั้ง7กองกำลังมาที่นี่ในวันสุดท้าย ทุกท่านแม้วันนี้ข้อห้ามของตำหนักสวรรค์สูงสุดจะอ่อนกำลังลง แต่ก็มิใช่ว่ากึ่งเซียนหนึ่งหรือสองคนจะสามารถทำลายลงได้ วิธีเดียวก็คือพวกเราทั้ง7กองกำลังจะต้องร่วมมือกัน อูเซียนเหรินมองไปยังทั้ง7กองกำลังและพูดขึ้น ได้ยินเช่นนั้นเจ้าสำนักแห่งสำนักปีศาจโบราณก็พลันขมวดคิ้วและเอ่ยขึ้น ร่วมมือกันได้แต่หลังจากที่เปิดตำหนักสวรรค์สูงสุดนี้แล้ว สมบัติเซียนภายในจะแบ่งกันเช่นไร แน่นอนว่าต้องใช้พลังเพื่อแย่งเอามา อูเซียนเหรินพูดขึ้นเบาๆ หือเจ้าสำนักเซียนยุทธความคิดของท่านช่างดีเสียจริง เรื่องของพลังท่านแข็งแกร่งมากที่สุดนอกจากนี้สำนักเซียนยุทธและสำนักเซียนวิถีสวรรค์ก็ยังเป็นเหมือนบ้านหลังเดียวกัน พลันยามนี้เองเจ้าสำนักที่เป็นกึ่งเซียนท่านหนึ่งเอ่ยพลางยิ้มออกมาอย่างเย็นชา คนที่เหลือต่างขมวดคิ้วมุ่นและแสดงท่าทางไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วอูเซียนเหรินก็ขมวดคิ้วและพูดขึ้นว่าเช่นนั้นพวกท่านต้องการเช่นไร เจ้าสำนักแห่งสำนักปีศาจโบราณกล่าวทันทีว่าท่านเจ้าสำนักเซียนยุทธหลังจากที่เปิดตำหนักสวรรค์สูงสุดไม่ว่าจะมีสมบัติเซียนมากมายแค่ไหนพวกเราทั้ง7สำนักในที่นี้จะต้องได้รับส่วนแบ่งที่เท่ากันหากท่านไม่เห็นด้วยก็มีต้องเปิดตำหนักสวรรค์สูงสุดนี้ ใช่แล้วเช่นนั้นจึงจะยุติธรรมมิเช่นนั้นก็รอให้ตำหนักสวรรค์สูงสุดเปิดขึ้นอีกครั้งในอีกหมื่นปีข้างหน้าเถอะ ผู้คนที่เหลือต่างพากันเห็นด้วยแม้ว่าในสายตาของทุกคนสมบัติเซียนภายในตำหนักสวรรค์สูงสุดจะไม่ใช่ของปลอมแต่ก็รู้ดีว่าโอกาสที่จะแย่งชิงมาได้นั้นมีน้อยนิดเพราะพวกเขาไม่สามารถชนะอูเซียนเหรินได้อย่างแน่นอน อูเซียนเหรินขมวดคิ้วขึ้นแม้ว่าจะไม่พอใจกับกฎต่างๆเหล่านี้แต่ก็ทำได้เพียงพยักหน้าได้ หลังจากเปิดตำหนักสวรรค์สูงสุดแล้วสมบัติเซียนภายในนั้นพวกเราทั้ง7สำนักจะเอามาแบ่งกันอย่างเท่าเทียม พรึบสิ้นสุดคำพูดนั้นอูเซียนเหรินก็แทบอดรนทนไม่ไหวที่จะลงมือ ด้วยพลังฝ่ามือที่ปรากฏออกมาทันใดนั้นพลังมังกรที่เกรี้ยวกราดของกึ่งเซียนก้าวที่5ก็พุ่งไปยังประตูตำหนักสวรรค์สูงสุดในทันที ตุ้ม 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 คล้อยหลังอูเซียนเหรินลงมือแล้วเจ้าสำนักที่เหลืออีก5คนก็เริ่มลงมือพลังอันพุ่งพล่านของกึ่งเซียนระเบิดออกทันที และภายใต้การนำของกึ่งเซียนทั้ง6คนยอดฝีมือของทั้ง7สำนักต่างก็ลงมือด้วยพลังไร้ที่สิ้นสุดเริ่มทำลายข้อห้ามแห่งตำหนักสวรรค์สูงสุด ตุ้ม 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 ประตูของตำหนักสวรรค์สูงสุดที่สูงกว่า10จ้างงอก็พลันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นเพียงชั่วอึดใจนั้นอักขระก็ส่องแสงกระพริบอยู่ด้านซ้ำยังทำท่าจะกระจายตัวออกแต่แล้วก็ค่อยๆกลับมานิ่งเป็นปกติ หืมไม่เปิดดูแล้วข้อห้ามแห่งตำหนักสวรรค์สูงสุดจะแข็งแกร่งมากว่าที่พวกเราคิด เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วดวงตาของอูเซียนเหรินและคนอื่นๆก็จริงจังขึ้นมาในทันที ทำอย่างไรดีขณะที่ทุกคนกำลังลังเลอยู่นั้นอูเซียนเหรินมองไปยังเหล่าผู้ฝึกยุทธไร้สำนักกว่าแสนคนที่มารวมตัวกันอยู่รอบๆทุกท่านเชิญทุกท่านลงมือช่วยพวกเราเปิดตำหนักสวรรค์สูงสุดด้วยกัน แม้ว่าอูเซียนเหรินจะพูดขึ้นแต่รอบๆนั้นกลับไม่มีผู้ใดลงมือเลยแม้แต่คนเดียว เห็นเช่นนั้นแล้วอูเซียนเหรินก็ทำได้เพียงพูดขึ้นอีกครั้งผู้ใดก็ตามที่ลงมือจะได้รับสมบัติเซียนจากเมืองเซียนโบราณกลับไปคนละ2ชิ้น สวรรค์ ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นเหล่าผู้ฝึกยุทธก็เริ่มอารมณ์พลุ่งพล่านทันที ฮ่าฮ่าจะได้รับสมบัติเซียนหรือไม่ก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือข้าชอบช่วยเหลือผู้คน ใช่แล้ว สำนักอสูรมายาของข้าจะช่วยเจ็ดสำนักเอง ข้านักพรตเต๋าแห่งหุบเขาจะช่วยอีกแรง ข้าด้วย ข้าก็ด้วย อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ พลันทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยความสนใจในสมบัติล้ำค่า เหล่าผู้ฝึกยุทธในที่แห่งนี้ต่างพากันลงมืออย่างพร้อมเพรียง บึ้ม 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 พลังหลากหลายสายถูกส่งออกมาทั้งของเทพสูงสุดเทพสวรรค์เทพปฐพีและอื่นๆแม้ว่าในแต่ละสำนักจะไม่มีกึ่งเซียนผู้แข็งแกร่งอยู่เลย แต่หากผู้ฝึกยุทธกว่าแสนคนลงมือพร้อมกัน พลังที่รวมเข้าด้วยกันก็มิอาจประมาทได้เลย ตุ้มมอมอ ทันใดนั้นก็เกิดเสียงกัมปนาทที่สั่นสะเทือนบริเวณโดยรอบขึ้น ข้อห้ามของประตูตำหนักสวรรค์สูงสุดถูกทำลายลงแล้ว ยอมเยี่ยม อูเซียนเหรินและคนอื่นๆต่างตกตะลึงจากนั้นพวกเขาก็พุ่งเข้าไปในตำหนักเพื่อค้นหาสมบัติเซียนทันที เอียดทว่าตอนนี้เองประตูตำหนักสวรรค์สูงสุดกลับถูกเปิดออกมาจากด้านอีกที เงาของกลุ่มคนที่มีกระบี่สะพายอยู่ด้านหลังค่อยๆก้าวเดินออกมาจากตำหนักใหญ่ภายใต้การนำของบุคคลวัยเยาว์ในชุดคลุมธรรมดาธรรมดาอะสำนักเซียนกระบี่ ตอนที่ 163 กึ่งเซียนคุกเข่าผู้คนหมอบลง เมื่อเห็นว่าหนิงฝานเดินนำเหล่ายอดฝีมือแห่งสำนักเซียนกระบี่ออกมาจากตำหนักสวรรค์สูงสุด ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ต่างตื่นตกใจ ทุกคนตกตะลึงจนลืมเคลื่อนไหวและในหัวก็คล้ายดูจะมึนงงไปหมด ขณะนั้นเองหนิงฝานก็ก้าวออกไปด้านหน้าตำหนักอย่างใจเย็น หลังจากมองไปรอบๆเขาก็โบกมือยิ้มขึ้นพลางกล่าวว่า สวัสดี ตุ้ม ทันทีที่พูดจบก็เกิดเสียงดังเซ็งแซ่ขึ้นในที่แห่งนี้ อาหนิงฝาน เป็นเหล่าสำนักเซียนกระบี่จริงๆด้วย บัดซบ เหตุใดพวกเขาถึงอยู่ภายในตำหนักสวรรค์สูงสุดได้ นี่พวกเขานำหน้าพวกเราเข้าไปในตำหนักสวรรค์สูงสุด91แล้วจริงๆหรือ ไร้เหตุผลเสียจริง ข้อห้ามของตำหนักสวรรค์สูงสุดนี้ พวกเราหลายคนรวมกันถึงจะเปิดออกได้ พวกเจ้าจะเข้าไปก่อนได้อย่างไร แน่นอนว่าจะต้องใช้วิธีที่พวกเราไม่รู้เพื่อเข้าไปในตำหนักสวรรค์สูงสุดนี้เป็นแน่ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ พลันเกิดเสียงโต้แย้งขึ้นในหมู่ฝูงชน และสายตาของผู้คนทั้งเจ็ดสำนักก็จ้องมองไปที่หนิงฝานอย่างไม่วางตา โดยเฉพาะอู่ซื่อแห่งสำนักเซียนวิถีสวรรค์ที่ราวกับว่ากำลังพบเจอกับศัตรู รอบดวงตาของนางแดงก่ำไปด้วยความโกรธ ก่อนจะตะโกนออกมาว่าหนิงฝาน คราอยู่นอกเมืองน้องชายของข้ายอมปล่อยเจ้าไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่เจ้ากลับยังกล้าเข้ามาในเมืองเซียนโบราณอีกงั้นหรือ น้องชายข้าครั้งนี้จะไว้ชีวิตเขาไม่ได้อีกแล้วข้าเขาเสีย ตุ้ม จริงๆแล้วไม่ต้องรอให้อู่ซื่อเตือนเสียด้วยซ้ำ โอกาสที่อู่เซียนเหรินจะฆ่าหนิงฝานอยู่ตรงนี้แล้ว หนิงฝานเจ้าเข้าไปยังตำหนักสวรรค์สูงสุดตั้งแต่เมื่อใด สมบัติเซียนเล่า อู่เซียนเหรินถามขึ้นอย่างเย็นชา พลังกึ่งเซียนก้าวที่ห้าปะทุขึ้นในบัดดล ขณะที่เหล่าเจ้าสำนักคนอื่นๆต่างพากันจับจ้องไปยังหนิงฝาน ความขับข้องใจระหว่างสำนักเซียนวิถีสวรรค์และสำนักเซียนกระบี่ไม่ได้เป็นที่น่าสนใจสำหรับพวกเขา แต่ที่สนใจกลับเป็นสมบัติเซียนภายในตำหนักสวรรค์สูงสุดต่างหาก สมบัติเซียนที่พวกเจ้าพูดถึงคือของสิ่งนี้ใช่หรือไม่ หนิงฝานไม่ได้สนใจอูเซียนเหรินเลย เขาหยิบเอาพู่กันออกมาขนาดของพู่กันไม่ใหญ่แต่ยาวมาก และภายในนั้นก็มีแสงเซียนส่องประกายออกมาด้วย โอ้ สมบัติเซียน นี่จะต้องเป็นสมบัติเซียนของจริงแน่ๆ สมบัติเซียนอยู่ในมือของเจ้านี่เอง ส่งสมบัติเซียนมาสมบัติชิ้นนี้มิใช่สิ่งที่สำนักเซียนกระบี่อย่างพวกเจ้าจะเข้ามายุ่งด้วยได้ เมื่อเห็นพู่กันแห่งเซียนในมือของหนิงฝาน ผู้คนในที่แห่งนี้ต่างพากันตื่นตกใจ อูเซียนเหรินและคนอื่นๆเผยสายตาโลภออกมาอย่างไม่ปิดบัง ซ้ำยังพากันส่งเสียงข่มขู่ด้วย ถึกพูดได้ดีนี่ พวกเจ้ามีคนตั้งเยอะข้าคงมิกล้านำสมบัติเซียนไปเพียงคนเดียวหรอก หนิงฝานแกล้งทำท่าทางเหมือนกลัว จากนั้นเขาก็หยิบสมบัติเซียนออกมาเขย่า แสงเซียนพร่างพราวแล้วเขาก็พูดขึ้นอีกครั้ง ทว่ายามนี้พวกเจ้ามี6คนแต่สมบัติเซียนนั้นมีเพียงชิ้นเดียว ข้าควรให้ผู้ใดดี ส่งมาให้ข้า อูเซียนเหรินพูดขึ้นในทันทีพลังฝึกฝนของกึ่งเซียนก้าวที่5สั่นกระเพื่อมออกมากลางอากาศ ทำให้อีก5คนรู้สึกกลัวยิ่ง อย่างไรก็ตามเพราะด้านหน้าคือสมบัติเซียนนี่จึงทำให้คนอีก5คนไม่อาจยอมแพ้ง่ายๆเช่นนี้ได้ เจ้าสำนักปีศาจโบราณที่เป็นกึ่งเซียนก้าวที่4ก็ปลดปล่อยพลังที่พุ่งพล่านออกมา พร้อมพูดขึ้นว่าเหตุใดต้องให้ท่านสมบัติเซียนชิ้นนี้จะต้องเป็นของสำนักปีศาจโบราณ บังอาจสำนักโลกใต้พิภพของข้าจะไม่เหมาะสมกับสมบัติเซียนได้อย่างไร หนิงฝานส่งมาให้สำนักยานเซียนของข้า สมบัติเซียนชิ้นนี้เป็นของสำนักปีศาจเมคาและสำนักเทพตะวันต่างหาก อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เหล่ากึ่งเซียนผู้แข็งแกร่งต่างพากันส่งเสียงตะโกนออกมา ด้วยคุณค่าของสมบัติเซียนชิ้นนี้ก็ชัดเจนมากพออยู่แล้ว ทำให้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่คิดที่จะล่าถอย แม้แต่สองสำนักที่อ่อนแอที่สุดอย่างสำนักปีศาจเมคาและสำนักเทพตะวันที่มีกึ่งเซียนก้าวที่2อยู่2คนก็ยังพร้อมที่จะต่อสู้ คนอย่างพวกเจ้ายังกล้าที่จะสู้กับข้าหรือช่างกล้าเสียจริง ในเวลานี้เองอูเซียนเหรินพูดขึ้นด้วยความเย็นชาอีกครั้งทั่วทั้งร่างกายเต็มไปด้วยพลังกึ่งเซียนก้าวที่5อันน่าสะพรึงกลัว จะกล้าหรือไม่กล้าแค่ลองดูก็รู้แล้ว กลัวแค่ว่าเจ้าจะสู้ไม่ไหวเสียมากกว่า หากต้องสู้ก็สู้ ตุ้มตุ้มตุ้ม สิ้นคำพูดพวกนั้นเหล่ากึ่งเซียนก็ต่างพากันระเบิดพลังออกมา ในเวลานี้ทั่วทั้งภายนอกของตำหนักสวรรค์สูงสุดเต็มไปด้วยพลังและจิตสังหาร บรรยากาศเปลี่ยนเป็นการสู้รบที่ต่างหยิบศัสตราวุธตนเองออกมาชิงชัย ทุกท่านช้าก่อน ทันใดนั้นเองอู่ซื่อแห่งสำนักเซียนวิถีสวรรค์ก็พูดขึ้น ตอนนี้สมบัติเซียนยังอยู่ในมือของหนิงฝาน หากพวกเราเริ่มต่อสู้กันทุกคนก็จะได้รับบาดเจ็บ เช่นนั้นมิใช่ทำให้สำนักเซียนกระบี่รอดตัวไปได้หรือ ฟังข้าก่อนพวกท่านควรจะฆ่าหนิงฝานและเหล่าผู้คนแห่งสำนักเซียนกระบี่เสียก่อน แล้วค่อยมาแบ่งกันเป็นเจ้าของสมบัติเซียน ทันทีที่คำพูดนั้นออกมาอูเซียนเหรินและเหล่าผู้คนที่กำลังต่อสู้โดยการหยิบศัสตราวุธตนเองออกมานั้น ก็พลันรู้สึกว่าคำพูดนี้มีเหตุผลไม่น้อย จึงเริ่มหันปลายแหลมคมไปทางหนิงฝานแทน สิ่งที่นางพูดช่างน่าสนใจเสียจริง หนิงฝานยกยิ้มเย็นชาขณะที่ในใจได้ตัดสินมอบความตายให้กับอูซื่อไปแล้ว ทุกท่านความแค้นระหว่างหนิงฝานและพี่สาวของข้า พวกท่านมีต้องเร่งรีบข้าจะฆ่ามันแล้วค่อยมาหารือกันว่าผู้ใดควรได้เป็นเจ้าของของสมบัติเซียน อูเซียนเหรินพูดขึ้นแล้วทันใดนั้นเขาก็หันไปทางหนิงฝาน ข้าและเจ้าสำนักเซียนวิถีสวรรค์เป็นสหายเก่ากัน เช่นนั้นแล้วเหตุใดข้าจึงจะไม่แก้แค้นให้กับสหายเก่าเล่า มันผู้นี้เคยใช้ระดับเทพสูงสุดสังหารกึ่งเซียน นี่ย่อมเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ข้าจะช่วยท่านเอง ฮ่าฮ่าข้าก็จะช่วยท่านเอง ปังปังปัง ภายในเสียงตะโกนพวกนั้นเหล่ากึ่งเซียนผู้แข็งแกร่งต่างพากันพุ่งเข้าใส่หนิงฝาน พวกเขารู้ดีว่าผู้ใดที่ฆ่าหนิงฝานได้เป็นคนแรก ก็จะมีโอกาสในการได้รับสมบัติเซียน จึงไม่มีผู้ใดที่ยืนอยู่เฉยๆในที่แห่งนี้เลย เมื่อมองเห็นกึ่งเซียนผู้แข็งแกร่งทั้ง6คนกำลังจะฆ่าเขา ชายหนุ่มกลับมีสีหน้านิ่งเฉย หนิงฝานเอาชีวิตของเจ้ามาให้ข้า อูเซียนเหรินที่มีพลังขอบเขตกึ่งเซียนก้าวที่5นับว่ามีความว่องไวเป็นอย่างยิ่ง เพียงชั่วพริบตาก็สามารถพุ่งมาหยุดอยู่ด้านหน้าของหนิงฝานแล้ว จากนั้นมองเห็นแค่ว่าเขาเพียงโบกมือ ความว่างเปล่าก็พลันถูกฉีกกระชาก หัตถ์นั้นพุ่งตรงเข้าไปเพื่อหมายจะคว้าจับหนิงฝาน ฮ่าฮ่าหนิงฝานหัวเราะพลางยิ้มอย่างเย็นชา เพราะในเวลาต่อมานั้นเขาเพียงแค่ยื่นมือและชี้นิ้วออกไป ตุ้ม ดัชนีเดียวกลับทำให้พลังที่มองไม่เห็นพุ่งลงมาจากท้องฟ้า และกดทับลงบนร่างกายของอูเซียนเหรินในพริบตา ตุบ ขณะนั้นเองทั่วทั้งร่างกายของเขาไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ทำได้เพียงคุกเข่าลงบนบันไดแทบเท้าของหนิงฝาน สีหน้าของอูเซียนเหรินยามนี้พลันตกตะลึงยิ่ง ข้าเป็นใคร ข้าอยู่ที่ไหน ข้าต้องการที่จะทำสิ่งใด จุลภาค ก่อนที่ผู้ใดจะล่วงรู้ เห็นอูเซียนเหรินที่เพิ่งจะถูกกดลง กึ่งเซียนที่เหลืออยู่ทั้ง5คนซึ่งกำลังจะเข้าไปฆ่าหนิงฝานพร้อมกัน พลันสีหน้าของทุกคนก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แล้วตอนนั้นเอง เพียงความคิดเดียวของหนิงฝานพลัง5สายของเมืองเซียนโบราณก็มาอยู่บนร่างกายของคนทั้ง5ทำให้ทั้ง5คนไม่อาจขัดขืนอะไรได้ และต้องคุกเข่าลงแทบเท้าของหนิงฝาน สิ่งนี้ทำให้ทั้ง5คนเกิดความสับสน พวกข้าเป็นใคร พวกข้าอยู่ที่ไหน พวกข้าต้องการที่จะทำสิ่งใด จุลภาค ขณะที่อูเซียนเหรินและคนอื่นๆกำลังมึนงงกันอยู่นั้นฝูงชนในสถานที่แห่งนี้ต่างพากันตื่นตกใจ เพราะในสายตาของพวกเขาหนิงฝานเพียงแค่ยกนิ้วขึ้นมาชี้อย่างง่ายดาย เหล่ากึ่งเซียนผู้แข็งแกร่งทั้ง6คนซึ่งนำโดยอูเซียนเหรินก็คุกเข่าลงแทบเท้าของหนิงฝานแล้ว ราวกับว่าทั้ง6คนมิได้ไปเพื่อฆ่าหนิงฝาน แต่เข้าไปเพื่อคุกเข่าทำความเคารพ สวรรค์ นี่มันพลังอันใดกัน บ้าจริง เจ้าทำสิ่งใดกับพวกข้า เป็นไปไม่ได้ เจ้ามิใช่เป็นกึ่งเซียนก้าวที่หนึ่งหรือ เหตุใดจึงสามารถสะกดข่มพวกข้าได้ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ อูเซียนเหรินและคนอื่นๆมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมาและร้องตะโกนขึ้นด้วยความร้อนรน แต่ไม่ว่าพวกเขาจะใช้พลังอย่างไร ทุกคนก็ทำได้เพียงคุกเข่าลงอย่างน่าอัปยศอยู่ตรงหน้าหนิงฝานเท่านั้น น้องชายข้า ท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนัก ในเวลานี้ผู้คนของทั้ง7สำนักใหญ่ต่างกันมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมา และพุ่งตัวเข้าไปหมายจะฆ่าหนิงฝานทิ้งเสีย ทว่าหนิงฝานนครานี้หาได้ขยับแม้แต่กระผีกเดียว เขาเพียงแค่เหลือบมองเท่านั้น ตุบตุบตุบเหล่ายอดฝีมือของทั้ง7กองกำลังใหญ่ที่พุ่งตัวมาเพื่อฆ่า ต่างก็ล้มลงกับพื้น สวรรค์ นี่มันอันใดกัน บัดซบ เหตุใดจึงต้องคุกเข่าให้กับหนิงฝานด้วย เช่นนี้แล้วพวกเราต้องคุกเข่าลงด้วยหรือไม่ เพียงชี้นิ้วกึ่งเซียนก็ยอมคุกเข่าให้แค่จ้องมองเหล่าฝูงชนก็หมอบลง หรือว่าหนิงฝานจะเป็นเทพเซียนมาจุติใหม่ มิเช่นนั้นแล้วเหตุใดเขาจึงได้น่าเกรงขามถึงเพียงนี้ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ฉับพลันนั้นก็ทำให้ผู้คนทั้งหมดในที่แห่งนี้ต้องตื่นตกใจ เพราะเหตุใดกัน อูเซียนเหรินตะโกนขึ้นและผู้คนที่เหลือก็ดูโกรธขึ้นมา ทุกคนล้วนไม่เข้าใจ พวกเขาคิดไม่ออกจริงๆหนิงฝานเป็นเพียงกึ่งเซียนก้าวที่หนึ่ง เหตุใดจึงแข็งแกร่งมากถึงเพียงนี้ ชายหนุ่มกลับยกยิ้มขึ้น ฮ่าฮ่าลืมบอกพวกเจ้าไปข้าสามารถควบคุมได้ทั่วทั้งเมืองเซียนโบราณ ภายในเมืองแห่งนี้ไม่มีผู้ใดที่สามารถต่อกรกับข้าได้ เวลคัมทูNovel ตอนที่ 164 ปิดม่านฉากเมืองเซียนโบราณการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ว่าอย่างไรนะ ควบคุมเมืองเซียนโบราณ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ได้ยินหนิงฝานพูดเช่นนั้นอูเซียนเหรินและคนอื่นๆพลันมีท่าทีที่ตกตะลึงใบหน้าดูไม่เชื่อ เมืองเซียนโบราณจะปรากฏเพียงครั้งเดียวใน10,000 ปี รวมกับเวลาสั้นๆเพียง7 วันแค่ค้นหาสมบัติยังจะไม่ทันเลยนับประสาอันใดกับการควบคุมเมืองได้ทั้งเมือง ทว่าในเวลาต่อมานั้นเอง ราวกับจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง แค่เพียงหนึ่งความคิดก็สามารถนำพาผู้คนของสำนักเซียนกระบี่ออกมาภายนอกได้ในทันที พรึบและด้วยการโบกมือเพียงครั้งเดียว เมืองเซียนโบราณขนาดใหญ่โตที่อยู่ตรงหน้า ก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วภายในเวลานี้ก็กลายเป็นเหมือนกับของเล่นที่ถูกหนิงฝานถือไว้ในอุ้งมือ และในทางกลับกัน ยามนี้แนวสายตาของอูเซียนเหรินและเทพยุทธ์คนอื่นๆมองร่างของหนิงฝานราวกับเขากลายเป็นยักษ์ตัวใหญ่สูงตระหง่านที่ยืนอยู่ภายนอกสวรรค์ชั้นเก้าซึ่งมองลงมาก็เห็นทั่วทั้งเมืองเซียน สวรรค์ เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วทุกคนก็ตื่นตกใจและกลัวจนตัวสั่น ผู้คนมากมายต่างอยากหลบหนีออกไปจากเมืองเซียนโบราณ แต่กลับพบว่าไม่สามารถเหาะออกมาจากที่นั่นได้ พลันหนิงฝานพูดขึ้นว่า ข้าหนิงฝานเจ้าสำนักแห่งสำนักเซียนกระบี่ เมืองเซียนโบราณแห่งนี้ถูกควบคุมโดยข้า หากไม่อยากติดอยู่ในเมืองเซียนตลอดกาล ก็จงปล่อยสมบัติเซียนไปซะข้าก็จะปล่อยพวกเจ้าออกไปจากเมืองแห่งนี้ ตู้มมม แม้ว่าเสียงของหนิงฝานนั้นคล้ายจะเบา แต่เทพยุทธ์ทุกคนภายในเมืองเซียนโบราณยังคงได้ยินอยู่ดี และอันที่จริงมันดังกึกก้องราวกับเสียงฟ้าร้องจากสวรรค์ชั้นเก้าเสียด้วยซ้ำ อาร์คสำนักอสูรมายาของพวกข้ายินยอมที่จะสละสมบัติเซียน พรรคสำเนียงวายุของข้ายินดีที่จะสละสมบัติเซียน ข้ายอมแพ้ ได้โปรดท่านช่วยปล่อยพวกข้าออกไปจากเมืองนี้ที อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ยามนี้ผู้ฝึกยุทธที่ตามหาสมบัติต่างตื่นตระหนก และพากันวางสมบัติเซียนชิ้นต่างๆที่ได้จากเมืองแห่งนี้ลง แม้ว่าสมบัติเซียนนั้นจะดีแต่ก็คงไม่ดีเท่ากับอิสรภาพของชีวิต ตุบตุบตุบหนิงฝานไม่ได้ทำร้ายพวกเขาหากพวกเขายอมละทิ้งสมบัติเซียน ทุกคนก็จะได้รับการปล่อยตัวจากเมืองเซียน เพียงพริบตาภายในเมืองเซียนโบราณนี้ก็เหลือเพียงเหล่าเจ้าสำนักและผู้คนของทั้งเจ็ดสำนักเท่านั้น หนิงฝานเจ้าปล่อยข้าออกไปแล้วเรามาสู้กันสักตั้ง ใช้วิธีการขังข้าไว้ภายในเมืองเซียนเช่นนี้ จะเรียกว่าลูกผู้ชายได้อย่างไร อูเซียนเหรินพูดด้วยสีหน้าที่ซีดเซียว จนถึงตอนนี้เขายังคงขู่กอเข่าอยู่กับพื้นและไม่สามารถขยับไปไหนได้ ขณะที่เจ้าสำนักแห่งสำนักปีศาจโบราณและคนอื่นๆต่างก็พูดขึ้น หนิงฝานพวกข้าไม่ต้องการสมบัติเซียนอีกแล้ว ปล่อยพวกข้าออกไปเถอะ เจ้าสำนักหนิงฝานข้าและปรมาจารย์เซียนกระบี่เป็นสหายเก่ากัน ท่านช่วยปล่อยข้าออกไปจากเมืองแห่งนี้เถิด ท่านเจ้าสำนักหนิงฝานท่านเข้าใจผิดแล้วทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเรื่องเข้าใจผิด อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เหล่ากึ่งเซียนที่เหลืออยู่มีทั้งที่แข็งแกร่งและอ่อนแอ เห็นได้ชัดว่าคนทั้งหมดไม่อยากถูกกักขังอยู่ในเมืองเซียนโบราณไปตลอดกาล ทันใดนั้นหนิงฝานก็ยกยิ้มขึ้นมา ข้าคิดออกแล้วสิ่งนี้นับว่าง่ายมากและมีเพียงสองสิ่งที่ข้าต้องการเท่านั้น สิ่งใดกัน สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง ข้อแรกฆ่าผู้หญิงไร้กาจแห่งสำนักเซียนวิถีสวรรค์เสีย ทันทีที่หนิงฝานกล่าวจบสายตาของเหล่าผู้คนก็หันมองไปยังอูซื่อแห่งสำนักเซียนวิถีสวรรค์ ไม่ น้องชายข้าช่วยข้าด้วย อูซื่อแห่งสำนักเซียนวิถีสวรรค์พลันตื่นตระหนกในทันที ตอนนี้เองหนิงฝานปล่อยบางคนออกมาจากการควบคุม หลายคนก้าวไปข้างหน้าเพื่อลงมือฆ่าอูซื่อแห่งสำนักเซียนวิถีสวรรค์ ฉับพลันนั้นพลังปราณก็พุ่งออกไปขณะที่อูเซียนเหรินซึ่งสามารถกลับมาขยับตัวได้อีกครั้ง ก็มิได้มีท่าทีอะไรเลยระหว่างอิสรภาพกับอูซื่อที่อยู่ตรงหน้า เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเลือกข้อแรก ข้อที่สองเจ้าต้องการสิ่งใด เหล่ากึ่งเซียนถามขึ้นอีกครั้งแม้พวกเขาจะมีท่าทีนิ่งเฉยแต่ภายในใจกลับคิดไม่ตกแล้วว่า ขอเพียงออกไปจากที่นี่ได้ก็จะทำลายหนิงฝานเสีย ผู้ใดจะล่วงรู้หนิงฝานกลับยิ้มออกมาด้วยความเย็นชา ส่งจิตวิญญาณชีวิตของพวกเจ้ามาเสีย บังอาจ เจ้ากล้าล้อพวกข้าเล่นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วอู่เซียนเหรินกับหลายคนก็ตะโกนต่อว่าทันที หากส่งมอบจิตวิญญาณแห่งชีวิตออกไป ทุกชีวิตของพวกเขาก็จะถูกควบคุมโดยหนิงฝาน นั่นมันแตกต่างตรงไหนกับการที่ถูกขังอยู่ในเมืองเซียนโบราณตลอดกาล ฮ่าฮ่าหากไม่ต้องการส่งมอบมาเช่นนั้นก็อยู่ในนี้ต่อไปเสียเถอะ หนิงฝานยิ้มขึ้นอย่างเย็นชาและกดผู้คนลงอีกครั้ง หนิงฝาน เจ้ากล้าทำเช่นนี้กับพวกข้าหรือ รอให้พวกข้าออกไปได้ก่อนเถอะพวกข้าจะต้องทำลายกระดูกของเจ้าให้แหลกสลายให้ได้ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ผู้คนต่างโห่ร้องและในเวลาต่อมาเมืองเซียนโบราณก็ถูกหนิงฝานเก็บกลับไป ทั่วทั้งเมืองเซียนโดยรอบเต็มไปด้วยความมืดมิด อันที่จริงเขาสามารถใช้พลังเมืองเซียนโบราณกดทับทุกคนให้ตายได้ในทันที ทว่าเขากลับมิได้ทำเช่นนั้น ประการแรกต้องหลงเหลือกึ่งเซียนไว้หลายๆคนเผื่อในภายภาคหน้าจะสามารถใช้การอะไรได้ ประการที่สองหากจะฆ่าพวกเขาเช่นนี้ก็เป็นการตายง่ายมากเกินไปหากกักขังเอาไว้ในเมืองเซียนตลอดกาลจึงจะทำให้พวกเขารู้สึกสิ้นหวัง ไป กลับสำนักเซียนกระบี่ หลังจากเก็บเมืองเซียนโบราณเอาไว้แล้ว ชายหนุ่มก็มิได้สนใจใบหน้าที่ดูจะตกใจของผู้ฝึกยุทธซึ่งอยู่รอบๆเลยเขาพาคนแห่งสำนักเซียนกระบี่กลับไปยังสำนักเซียนกระบี่โดยตรง คล้อยหลังหนิงฝานไปเหล่าผู้ฝึกยุทธในที่แห่งนี้ก็ค่อยๆจากไปและหลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวในเมืองเซียนโบราณก็แพร่กระจายไปจนทั่วแคว้นเซียนทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ สวรรค์ เมืองเซียนโบราณเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว หนิงฝานเจ้าสำนักคนใหม่แห่งสำนักเซียนกระบี่ไม่รู้ว่าใช้วิธีการใดถึงสามารถควบคุมเมืองเซียนโบราณได้ทั้งเมือง อะไรนะ ควบคุมทั้งเมืองเซียนโบราณนั่นมิใช่เท่ากับว่าได้รับสมบัติเซียนทั้งหมดในนั้นไปหรือ ดูแล้วหลังจากนี้ไปเกรงว่าสำนักเซียนกระบี่จะกลายเป็นผู้นำของ8สำนัก หลังจากนี้อะไรกันหนิงฝานผู้นั้นใช้เมืองเซียนโบราณกดทับกึ่งเซียนยอดฝีมือของทั้ง6กองกำลังเอาไว้ ก่อนหน้านี้ที่ข้าเจ้าสำนักเซียนวิถีสวรรค์ไป ก็พูดได้เลยว่าทั้ง7สำนักนั้นตกอยู่ในมือของหนิงฝาน ในวันนี้สำนักเซียนกระบี่ก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำของทั้ง8สำนักแล้ว อะไรกันนี่ หนิงฝานผู้นี้แท้จริงแล้วเป็นเทพยุทธมาจากที่แห่งใดกัน อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ในขณะที่ผู้คนภายในแคว้นเซียนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น หนิงฝานก็กลับมาถึงสำนักเซียนกระบี่เป็นที่เรียบร้อย เมื่อเห็นว่าสำนักเซียนกระบี่กลายเป็นสำนักที่แข็งแกร่งมากที่สุดในเมืองเซียนโบราณ ผู้คนทั่วทั้งสำนักเซียนกระบี่ต่างโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจ ราวกับว่าหนิงฝานเป็นพระเจ้า ผู้ใดจะคิดว่าหลังจากปรมาจารย์เซียนกระบี่สิ้นชีพไป เดิมทีสำนักเซียนกระบี่จะต้องถูกถอนพลังไปหนึ่งขั้น แต่หลังจากที่หนิงฝานกลายมาเป็นเจ้าสำนักแล้วนั้น สำนักเซียนกระบี่มิเพียงแค่ไม่ถูกถอดถอนพลัง แต่กลับกลายเป็นถึงผู้นำแห่ง8สำนัก โดยที่ไม่ได้สนใจเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจของเหล่าสำนักเซียนกระบี่มากนัก หลังจากที่หนิงฝานกลับมาเขาแบ่งสมบัติเซียนภายในเมืองเซียนโบราณออกมาส่วนหนึ่ง และกลับไปฝึกฝนพลังอีกครั้ง ระบบเมืองเซียนโบราณยังคงสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้หรือไม่ ได้ เช่นนั้นก็ดีงั้นลงชื่อเข้าใช้ในเมืองเซียนโบราณต่อไป หนิงฝานดีใจเป็นอย่างมากแล้วเขาก็เริ่มเลือกสถานที่เพื่อลงชื่อเข้าใช้ต่อในทันที แม้ว่าสมบัติเซียนภายในเมืองเซียนโบราณนั้นจะมีมากมาย แต่หากจะใช้กับร่างกายขอบเขตกึ่งเซียนก็คงจะพอได้ ทว่าถ้าต้องการฝึกยุทธให้ได้อย่างรวดเร็วอย่างเช่นที่เขาต้องการนั้น ก็คงจะไม่ได้ช่วยให้บรรลุผลสำเร็จได้ อีกทั้งการลงชื่อเข้าใช้ยังสามารถได้รับสมบัติเซียน เหตุใดเขาถึงจะต้องยอมเสียทรัพย์สมบัติของตัวเองไปโดยเปล่าประโยชน์ ของเช่นนั้นควรที่จะเก็บกลับไปยังแคว้นรกร้างเพื่อที่จะได้พัฒนาราชวงศ์เทพขนนก ติง ลงชื่อเข้าใช้ในเมืองเซียนโบราณเสร็จสิ้น ได้รับศิลาวิญญาณแห่งเทพ ติง ลงชื่อเข้าใช้ในเมืองเซียนโบราณเสร็จสิ้น ได้รับเม็ดยาแช่แข็งแห่งเทพ ติง ลงชื่อเข้าใช้ในเมืองเซียนโบราณเสร็จสิ้น ได้รับวิชากระบี่เซียน ติง ลงชื่อเข้าใช้ในเมืองเซียนโบราณเสร็จสิ้น ได้รับหม้อสวรรค์ฝึกฝนโบราณ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เป็นเช่นนี้หนิงฝานพึ่งพาวิธีการลงชื่อเข้าใช้ภายในเมืองเซียนโบราณเพื่อรับสมบัติเซียนชิ้นต่างๆและเดินหน้าฝึกฝนพลังยุทธของตัวเอง เพียงชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปถึง 18 ปี ด้วยการฝึกฝนทั้ง 18 ปีที่ผ่านมานี้ แม้ว่าหนิงฝานจะยังไม่สามารถทะลวงวิถีธุลีสีชาติและกลายเป็นขอบเขตเซียนธุลีสีชาติได้ แต่ภายในขอบเขตกึ่งเซียนก็ขาดอีกเพียงไม่กี่ก้าวก็จะสามารถพัฒนาไปถึงกึ่งเซียนก้าวที่ 5 ได้ และในช่วงเวลาหลายปีมานี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันขึ้น